เขาเบาน้ำแน่
เว้าโลด
<laughs> แม่สมัยแต่ก่อนนี้สภาพโรงเรียนมันเป็นยังไงเหรอ
เอาไม้มุง
เอาไม้มุงเหรอ หญ้ามุงอย่างงี้ปะ
บ่แม่นยาเอาไม้
ไม่
กระดานอ่ะ
เอาไม้กระดาน
มุงแล้วก็นั่งเขียนหนังสือแต่ก่อนก็เขียนกระดานดำบ่
จ้า
หอหิน
แม่สมัย
ก็ ตีไม้จังซี่อันนี้เฮ็ดห้องนั่ง
อ๋ออย่างที่เขาพูด
ไม้กระดานรองนั่ง
โต๊ะไหมโต๊ะไว้ลองเขียนหนังสืออย่างนี้มีไหม
เขาก็เฮ็ดอันโต๊ะข้างนึงข้างนึงรองนั่งก็
อ๋อเป็นไม้กระดานสูงอันนึง
เป็นกับไม้กระดานสูงอันนึง
แล้วอันนั่งอันนึงอย่างเงี้ยเหรออ๋อแต่ว่าโต๊ะใครโต๊ะมันนี่มีไหม
จ้า จ้า ไม่มี
ไม่มี รุ่นแรกรุ่นของแม่เนี่ยเรียนกับคุณครูหรือว่าเรียนกับใคร
แล้วก็คุณครู
หรอเรียนกับทหารมีไหม
ไม่มี
หรอมีเพื่อนหรือรุ่นน้องอะไรที่ชื่อสงชื่อสงที่แม่มันชื่อแสงชื่อพ่อชื่อตาบัวลาอย่างนี้มีไหม
ไม่มี พ่อกับโบราณนี่คือเป็นคุ้มหัวงอนก็มันคือโบราณสอเป็นสอกันหิน
ไม่น่าจะใช่ที่นี่เนาะ
คิดว่าไม่ใช่ถ้ายืนยันขนาดนี้ว่า
ไม่น่าจะใช่ที่นี่ ข้อมูลจากศิษย์เก่ารุ่นแรกของโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณดูจะไม่ตรงกับที่แม่สงให้ข้อมูลเรามาเลยนะครับ หรืองานนี้เราจะหมดความหวังเพราะโนนสุวรรณเป็นหนังคนละม้วนกันเข้าแล้วจริงๆ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้